สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับทีมงานวันนี้เราได้รับโจทย์มาว่าเราจะมา ติดตามชีวิตไลฟ์สไตล์ของผมว่าใช้ชีวิตยังไงบ้างมีการจัด balance ยังไงบ้าง ยินดีมากครับเชิญเลยมา โอเคสวัสดีครับ ก็วันนี้เราได้บีฟจากทีมงานมาว่าเราจะมาติดตามไลฟ์สไตล์ของเรา balance เป็นยังไงบ้าง manage จัดการชีวิตเป็นยังไงบ้างในแบบของก๊อตจิรายุ <laughs> พอตื่นเสร็จเนี่ยกิจกรรมแรกก็คือสมาธิละเราเน้นเรื่องการให้อาหารจิตก่อนใจถ้าได้รับความสงบในตอนเช้ามันจะทำให้วันทั้งวันมันสามารถ ทำงานได้ราบรื่นผมไม่ได้มองว่ามันเป็นพิธีกรรมไม่ได้มองว่ามันเป็นอุ๊ยอะไรที่ต้องมานั่งฝืนทำหรือเรื่องศาสนาเปล่าสงบแล้วจึงเอาความสงบไปคิดอ่านทำงานอาหารทางกายเนี่ยเราจะมีมื้อเช้าส่วนใหญ่ผมจะเป็นเน้นเป็นผักแล้วก็ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็จะเป็นพวกกุ้งหอยปูปลาในไลฟ์สไตล์ที่ผมตื่นเช้ามากินอาหารเช้าเนี่ยมันไม่ใช่สามร้อยหกสิบห้าวันมันแค่ร้อยวันในหนึ่งปีที่ผมสามารถทำแบบนั้นได้จริงๆผมจะวนเวียนไปตามฤดูกาล ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรวันนี้เรารู้แตกฉานในอาหารชุดนี้แล้ว อีกวีคหนึ่งเราก็ลองเปลี่ยนเมนูดูแล้วก็เปลี่ยนสารอาหารไปเรื่อยๆเพราะว่าร่างกายเรายังต้องการสารอาหารหลายรูปแบบอยู่โดยดูวิสัยทัศน์ของคนผลิตเลยผมอยากซื้อของกับคนที่รักของตัวเองหลังจากนั้นผมจะใช้เวลานั่งจดบันทึกอ่านหนังสือเดินย่อยร่างกายมันเริ่มดูดซึมอาหารแล้วก็กระเพาะมันทำงานเรียบร้อยแล้วแล้วถึงเริ่มออกกำลังกายซึ่งการออกกำลังกายก็แล้วแต่วันมีเวลาน้อยก็ออกน้อยมีเวลามากก็ออกมากผมมี mindset ที่ว่าผมอยากเป็นไม้แขวนเสื้อที่ดีคือเอาเสื้อผ้าอะไรมาแขวนก็มั่นใจผมถอดเสื้อแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่การถอดเสื้อต้องเซอร์ไพรส์คนได้ร่างกายมันมีหลายส่วนให้ take care มันมีกระดูกมันมีเอ็นมันมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดข้อต่อกล้ามเนื้อเราจะมาแคร์แต่กล้ามเนื้ออย่างเดียวก็ไม่ได้ด้วยอาชีพของผมเวลาไปทำงานเขาก็จะมีกับข้าวกองให้ซึ่งแม่ครัวเขาก็จะทำเป็นปริมาณมากๆเพื่อให้คนจำนวนมากในกองถ่ายได้กินเราคาดหวังสารอาหารว่ามันจะครบห้าหมู่จากสิ่งที่เรากิน ได้หรือเปล่า ไม่ได้คนทั่วไปไม่ศึกษาสิ่งที่ตัวเองกินงั้นเราศึกษาเราไม่ต้องการผลลัพธ์แบบคนทั่วไปเราต้องการผลลัพธ์แบบดีกว่าเดิมเมื่อก่อนผมก็กินไม่เลือกนะจนกระทั่งผมไปตรวจค่าเลือดมันไม่ใช่แค่การรู้ว่าต้องกินอะไรมันต้องรู้จักตัวเองด้วยว่ามึงเหมาะกับอะไรเฮ้ยคนนั้นเขาบอกอันนี้ดีลืมหันกลับมาว่าแล้วดีมันเหมาะกับมึงหรือเปล่า <laughs> ดีมันเหมาะกับเราไหมดีของคนอื่นไม่จำเป็นต้องเป็นดีของเรา ดีของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นนั้นเราจึงต้องมีความรู้เพิ่มเติมเรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อาหารหลักผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาเสริมกันอีกทีหนึ่งวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่า ร่างกายไม่ได้ต้องการอาหารห้าหมู่แค่วันเดียว มันต้องการตลอดชีวิตนั้นเราต้องมีความรู้เรื่องอาหารหลัก และมีความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พอเราเข้าใจแล้วว่าอะไรคืออาหารหลัก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคืออะไร เราจะกินมันโดยที่ไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องผิดปกติกับชีวิตนะ คุณต้องตรวจสอบอาหารหลักที่คุณกิน คุณต้องตรวจสอบกิจกรรมที่คุณทำ แล้วคุณถึงจะรู้ว่าคุณควรจะเสริมอะไรวันนี้ เดี๋ยวนี้ เวลานี้ ตอนนี้ผมเสริมอาหารเป็นรอบ สาม เดือนผมกินแบบหนึ่ง ในช่วง สาม เดือนมันอยู่ในรอบของการดูแลตับหลอดเลือด แล้วก็น้ำตาล ก่อนหน้านี้ที่ผมไปถ่ายหนังที่พัทยา ผมไม่ได้ดูแลเรื่องพวกนี้เลย กินไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลาร่างกายมันผิดฟังก์ชันไปหมด พอเราเริ่มกลับมาเราก็ set timeline ใหม่ เซตอาหารเสริมใหม่ แล้วเราก็เน้น สาม เรื่องนี้ ผ่านไป สาม เดือน สี่ เดือนเดี๋ยวผมก็จะไปตรวจเลือด แล้วผมก็เริ่มอาจจะเปลี่ยนกรุ๊ปอาหารเสริมหน่อย เน้นไปทางเรื่องอื่นบ้าง เพราะว่าถ้าเราดูแลฟังก์ชันตรงนี้มันเสถียรเรียบร้อยแล้ว เรารู้ชีวิตเราว่าเราขาดอะไร ตอนนี้ต้องเพิ่มอะไร แล้วพอมันเพิ่มจนเต็มรอบของมันแล้ว เราก็รู้อีกว่ามีส่วนอื่นที่ยังต้องดูแลนะ แล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมันมีไว้สำหรับเสริมอาหาร อย่ามองข้ามอาหารหลัก เอาพวกนี้เป็นตัวช่วย สืบค้นตัวเองมากกว่าที่จะถามผมว่ากินอะไรแล้วดี เพราะว่าข้อหนึ่ง เลือดของคุณกับผมไม่เหมือนกัน คุณต้องตรวจสอบว่าคุณขาดการดูแลตัวเองส่วนไหนบ้าง เมื่อไหร่ที่คุณบอกว่าคุณสามารถดูแลตัวเองให้ดีกว่าเดิมได้ ไอ้ความสามารถตรงนี้แหละ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มรับมันไว้แล้ว เฮ้ย ฉันอยากมีความสามารถในการดูแลตัวเอง มันไม่ใช่การบังคับตัวเอง แต่มันเป็นการเลือก แค่เลือกดีขึ้นวันละหนึ่งองศา สามสิบ วันติดก็ สามสิบ องศาแล้ว ชีวิตไม่ได้เปลี่ยน เพราะเรื่องใหญ่ๆชีวิตเปลี่ยนเพราะเรื่องเล็กๆสะสมกันทีละนิดทีละนิดทีละนิดวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเปลี่ยนแต่ผมบอกว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนได้วันนี้จริงๆแล้วมีธุระที่ต้องไปสองที่ด้วยกันไปถ่ายรูปแล้วก็ไป งาน meeting ซึ่งไปถ่ายรูปก็คือไปถ่ายรูปของ Hopeful นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวตามไปด้วยกันวันนี้ทั้งวัน วันนี้ชิลมากครับ happy กับรูปมาก ดีแล้วที่ตัดสินใจตามผมวันนี้ ไม่ได้ไปตามผมวันที่ผมออกกองถ่ายไม่งั้นผมคงนั่งกินข้าวกับพื้นให้พวกพี่เห็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนสวัสดีครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ตั้งแต่เช้าตื่นนอนจนเสร็จงานนะครับ ก็ผมยังรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอยู่ เพราะว่าดูแลตัวเองดีอ่า <laughs> โอเค อยากจะฝากเรื่องนึงนะครับ อย่าทิ้งการดูแลตัวเอง เมื่อไหร่ที่เราแข็งแรงเราดูแลตัวเองได้ เราก็จะมีแรงดูแลคนอื่นได้เช่นเดียวกันครับ